แกงปลาสวายใส่มะเขืออร่อยๆมีขั้นตอนและวิธีการทำอย่างไรไปดูกันค่ะ วัตถุดิบหลักของเรานะคะ ก็จะมีปลาสวายหั่นชิ้น มะเขือกรอบ พริกแกงเผ็ดค่ะ พริกแกงเผ็ดของหนึ่งก็จะประกอบไปด้วยพริก หอม กระเทียม รากผักชี เม็ดผักชี เกลือ ข่า ตะไคร้ และผิวมะกรูด ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะตำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ให้แหลกละเอียดเข้ากันดีก่อนค่ะ เมื่อแหลกละเอียดดีแล้วนะคะ ก็ให้นำกะปิมาใส่ หนึ่งจะใส่ประมาณครึ่งช้อนค่ะท่านผู้ชม จากนั้นก็ตำผสมให้เข้ากัน จากนั้นก็ตักพักไว้ก่อนค่ะ และนี่ก็คือพริกแกงเผ็ดของเรานะคะ ใบกะเพรา โหระพาเล็กน้อย เปลือกพริกสีแดง น้ำตาลมะพร้าว วัตถุดิบหลักๆก็จะมีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนการทำกันเลย ใส่น้ำมันพืชลงไป นำหอมแดงลงเจียวให้เหลือง เมื่อหอมแดงของเราเหลืองดีแล้วนะคะ ก็นำพริกแกงเผ็ดที่เราตำไว้เมื่อสักครู่ค่ะ ลงมาใส่แล้วก็ผัดให้เข้ากับน้ำมัน ขั้นตอนการผัดพริกแกงนะคะ จะต้องผัดให้หอมฉุนแล้วก็พริกแกงสุกดีก่อนค่ะ ถึงจะเติมน้ำลงไปนะคะ วันนี้หนึ่งใช้น้ำล้างครกส่วนหนึ่งค่ะ จากนั้นก็เป็นน้ำเปล่านะคะ ที่เตรียมไว้ หลังจากที่เราเติมน้ำลงไปแล้วนะคะ ก็คนให้น้ำแกงละลายดีก่อนค่ะ จากนั้นก็รอจนกระทั่งน้ำแกงของเราเริ่มเดือดนะคะ เมื่อเดือดดีแล้วก็นำปลาสวายลงมาใส่ ปิดฝากระทะทิ้งไว้รอจนกระทั่งปลาสุกระดับหนึ่งก่อน จากนั้นก็นำมะเขือกรอบมาใส่นะคะ กดให้จมกับน้ำแกงแล้วปิดฝากระทะทิ้งไว้เคี่ยวจนสุกค่ะ เมื่อปลาและมะเขือของเราสุกดีแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาใส่เปลือกพริกสีแดง ใบกะเพรา โหระพาเล็กน้อยค่ะ ใส่แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลมะพร้าว ตามด้วยน้ำปลาและรสดีเล็กน้อยนะคะ คนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นชิมรสชาติดูอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ถือว่าโอเคแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมทาน เสร็จแล้วค่ะเมนูแกงปลาสวายใส่มะเขือของหนึ่งนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยทีเดียวค่ะ เคล็ดลับความอร่อยอีกอย่างหนึ่งของแกงปลาสวายนะคะ ปริมาณน้ำต้องคลุกคลิก แกงเผ็ดเราควรตำเองค่ะ ถึงจะอร่อยเด็ดถึงใจนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้บ้างนะคะ ไว้โอกาสหน้าเราพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ